สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านนะครับ มาที่วัดป่าปากโดมนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้เรามาช่วง ใกล้ที่วัดเขาจะปิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยดูแบบ โล่งๆตาเบาตาไปเยอะเลย
คนเริ่มเก็บแล้ว
เขาเริ่มเก็บแล้ว
เราต้องไปดูนะ เราต้องใจมาต้อง
องค์พญานาคนะครับ แห่งลุ่มแม่น้ำมูล อันนี้องค์ย่าเกศปทุมมานะครับ องค์ปู่นะครับ ธนมูลนาคา นาคราชนะครับ นี่ก็เป็นองค์พญานาคดำกับพญานาคขาว สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ช้างเอราวัณ เดี๋ยวเราจะพาลงไปถ้ำนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เราจะพาลอดนะครับ ใต้ท้องพญานาค วังนาคินพญาธนมูลนาคราชนะครับ มาดูตรงนี้จะเป็นวิวเปิดแฟลชให้หน่อยสิ ยิงแฟลชไปดู ดูนี่เป็นปากทางขึ้นมา เห็นแล้วเป็นตาย่านนะตอนนั้นพามิวสิกมามิวสิกมันร้องดังมาก
เดี๋ยวฟังนี้
ถ้ามันสั้นแค่นี้แหละ
บอกว่าจริงๆมันลงในน้ำตรงนี้มันก่อนนะมันเดินกลับไปนู้น
ใช่ ตรงนี้ก็คือสามารถให้อาหารปลาได้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นวิวไหมนะอุ้ยปลาเริ่มเลย ปลาสวายหรือเปล่า
ขึ้นมาลอยตรงปิงอยู่ ใหญ่มากเลย
ให้มีเงินเหรียญ10 บาทเนี่ยมาทำบุญแล้วก็เอาอาหารให้ปลา
ไปฝั่งทางนู้นซึ่งสวย
เดี๋ยวเราค่อยไป ปากโดมบรรจบกับน้ำมูลนะครับ
อู้น้ำแรง
สวยงามมาก อันนี้ทำบุญให้อาหารปลานะครับ10 บาทนะครับ
ขอหน่อยค่ะ ไหนอ่ะ
นี่
นี่ไง
มาเลยมาเร็วมาเร็วอุ้ยถ่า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 ย
อุ้ย อุ้ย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 
เดี๋ยวมา
โอ้
หัวใหญ่มาก
น้ำวนเลยทีนี้
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรล่ะลูกอะไรตกใจอะไร
เขากัดจะกัดกันที่นั่นเพราะว่าคนละพัน
ปลาตะเพียนโดนกัด
เออปลาตะเพียนกับปลาเนี่ย โอ้ย
ปลาสวาย
นี่น้ำวนได้ไหมเนี่ย
แน่เปียกหมดแล้วเดี๋ยวก็ตีซะหรอก
นู่น นู่นนู่นตัวนู้นมา ตัวใหญ่
ทะเลาะกับปลา
มันจะมีใหญ่ มีตัวใหญ่ๆมา
ปลา
ไหน
โอ้ย
ตัวใหญ่ข้างล่างมันขึ้นมา
ฮะ มันก็รอมากินอาหารไง
ไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นดีกว่า
เดี๋ยวรอไปนู่นไปเจอกับคุณชายเพชร
นี่ทางนี้สวยกว่าหมิว
ไม่ก็
ทางนี้สวย
เก็บอาหารมาที่เหลือมานี่
เมื่อวานฝั่งนี้ผมแจ้งใช่ไหม
<laughs> เมื่อวานบางนี้
มันถึงจะแจ้ง
จริงปิงจังปังแจงแปงจงโปง อ๋อในพนเฮ็ดเพื่อกันน้ำเข้า ออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่
ไม่มันจะมีที่นั่งยาวทางโน้น
อันไหน
ถ่ายตรงโน้นดีกว่า
มันถึงแจ้งดี
ไป
มาเด้อมาเด้อ
นั่นไฟติดจนแต่งตัวทับเจ้าติดไว้เดี๋ยวบดเบ็ดบดเลย ปลาสวาย
ไฟจะกล้องค่อยหรือเปล่า ค่อยเปิดแฟลช แล้วคุณแม่ก็มานี่สิ
นี่มันที่ไม่มีคน
แล้วจะไป
ไม่มีที่นั่ง
ยืน อ๋อจะไปยืนรวมกันมันจะรับน้ำหนักหลายเกินไป โอ้ยไม่แย่นี่
นี่
แล้วลงไปในน้ำเลยอยากได้วิวสวยๆน่ะ อุ้ยนี่ตรงนี้สวยมากนี่ เป็นจุดตัดของแม่น้ำพอดีเนี่ย ตอนนั้นเรามาปล่อยปลาหรือว่าอะไรวะ
ตรงนั้น ที่เป็นสะพานลงไปมีรูปอยู่
ใช่ สวยงาม หญิงหมิวนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลย
โอ้หัวเบลเริ่มเบล่าเลย โอ้โห ปลาตะเพียนใหญ่มาก ใหญ่กว่าทางนั้นน่ะ เนี่ยดูดิ
จะไปเลี้ยง
โอ้ดูดิ ปลาดูดิ
อาจจะยี่สก
ใหญ่มาก
ปลายี่สุกเพศ
ใหญ่เวอร์
มันเป็นปลาสวายนี่ปลาสวายเขามีแต่ตัวมัน ใหญ่กว่าตัวนี้มีปลาเกล็ดตรงนั้นหมดหลายคน
ยังสนุกสนานกับการเอาทำบุญกันเต็มที่นะครับผม ขวดละ10 บาท
ใช่ หัวมัน
มันมีปลาในด้วยพี่พอ
บรรยากาศยามเย็นนะครับ
มีหมดเลย ปลายี่สกเลย นี่
อะไรอ่ะดูดิ
ก็ได้อยู่
อันนิโม่นิโม่น้ำจืดเหรอ <laughs> ดูดิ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  น้องมานี่แล้วอุ้ยนี่นี่ตัวนี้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  นี่
แม่พ่อบางแม่
เนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะปลาอะไรเนี่ย น่ารักมาก
ยายถ่ายให้หนูหน่อยหนูจะไปยืนตรงนั้น อย่าเพิ่งเด้อพ่ออย่าเพิ่งให้หมด
พ่อเลย พ่อจะมองมาดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่างนั้นก็เรียกที่มันไปจับปลาบึกไปทางบ่อเนี่ยมีอยู่สระหนึ่ง
นะครับเดี๋ยวเรากำลังเดินทางกลับกันนะครับผม
สระใหญ่
ให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยกันแล้ว
จำได้ไหมเข้มที่กอดของท่าน
เออ
1 2 3
แม่ถ่ายรูปสักแชะ <laughs> อันนี้คือเลี้ยง
ตัวนี้ก็สวย แม่เห็นตัวหนึ่งที่มันสวยนะ
เดี๋ยวเขามาปล่อยอย่างเงี้ยแล้วเส้นสะพานมันก็ตาย
ตายครับออกซิเจนไม่มี
มาอยู่นะนี่
นี่ที่มันลอยหัวนี่เตรียมได้เลย ออกซิเจนไม่พอมันก็เลยเอาหัวขึ้น
น้ำมันน้อยมันเน่า
สวยมาก
เนาะ
ไหนลอง
สวยแบบ
คุณอยู่คนละมุมหมดเลย
อะไรนะ แจ้งจ้า ทำงานก่อนค่ะ